นักเรียนนักศึกษาจะต้องไปค้นคว้าในหมู่บ้านว่าเราจะผลิตนวัตกรรมยังไงที่จะช่วยเหลือชุมชน ซึ่งทางวิทยาลัยก็เราได้สนับสนุนนวัตกรรมไปขยายผลนะครับก็จะนำสิ่งเหล่านี้ได้ไปช่วยเหลือชุมชนต่อไป
เป็นเรือไฟฟ้าสำหรับเก็บขยะชายฝั่งทะเลและแนวปะการังครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเป็นลำธารหรือว่าเป็นชายฝั่งทะเลเนี่ยจะสามารถเก็บได้มาเพราะเรือเนี่ยจะออกแบบเป็นเรือสองท้องซึ่งกินน้ำตื้นไม่ทำลายระบบนิเวศไม่ทำลายปะการังที่เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ
เพราะว่าในปัจจุบันนะคะมีขยะจำนวนมากที่ลอยอยู่บนผืนน้ำหรือว่าบนชายหาดแล้วคลื่นก็จะซัดลงไปเราเลยสร้างเรือนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะ
เรือลำนี้จะใช้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะไม่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงบางทีใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันก็จะแบบลงไปในน้ำซึ่งทำลายระบบนิเวศของสัตว์ส่งผลเสียหลายอย่างระบบการชาร์จจะมีระบบการชาร์จด้วยไฟบ้านแล้วก็จะมีตัวเสริมพลังงานจากระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งจะมีตัวเก็บพลังงานก็คือจะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับก็จะทำงานโดยการที่ว่าเรือจะออกแบบเรือสองท้องอยู่แล้วซึ่งจะมีตัวระบบเซ็นเซอร์ Image Processing ตรวจจับวัตถุซึ่งเมื่อขยะลอดผ่านใต้ท้องเรือไปแล้วจะมีตัวกล้องจับระบุแสดงผลผ่านหน้าจอ เอ ไอ ว่าตัวนี้เป็นขยะตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตและเมื่อพบเจอขยะระบบก็จะสั่งให้สายพานหย่อนลงมาเพื่อตักเก็บขยะสู่ถังขยะในลำเรือครับ ครับก็คาดหวังว่าระบบนิเวศเนี่ยจะดีขึ้นครับแล้วก็จะมีแหล่งปะการังเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าไม่ถูกทำลายจากเรือที่มีอยู่เดิมครับ
คาดหวังว่าจะเก็บขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพและขยะก็จะหายไปจากแหล่งน้ำหรือว่าแหล่งทะเลค่ะได้เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามค่ะ
สามารถที่ว่าจะทำได้หลายแบบไม่ว่าจะเก็บขยะรักษาระบบนิเวศหรือว่าจะเป็นในการทำการท่องเที่ยว